มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่ เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มาอีกครั้งหนึ่ง มา มันเป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มานมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา สักวันทุกคนจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้า สักวันทุกเขาจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของมารดาผู้รักและเลือกพระองค์ สักวันทุกคนจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกเขาจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของมารดาผู้รักและเลือกพระองค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา นมัสการพระเจ้าอย่างที่เราเป็น และทุกๆวันที่เรามีชีวิตอยู่เราจะสรรเสริญพระเจ้า ขอให้พี่น้องมีอิสระในการสรรเสริญพระเจ้านะครับ ร้องถึงความรักของพระเจ้าด้วยกัน ทุกวันใจข้าต้องการ สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระนามพระองค์เอเมน ทุกวันใจข้าต้องการ ประกาศไปแห่งความโปรดปรานของพระองค์ข้าร้องตะโกน ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ด้วยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทย ข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ทุกวันใจข้าต้องการ สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ทุกวันใจข้าต้องการ ประกาศไปแห่งความโปรดปรานของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ด้วยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป และพระองค์จะกลับมา พระองค์จะกลับมา รับเราอยู่เคียงข้างเรา ข้าจะสรรเสริญเรา ตลอดเป็นนิจนิรันดร์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ด้วยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไปผู้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ผู้ไม่ มีวันเปลี่ยนไป ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ผู้ไม่มีวัน เปลี่ยนไปให้เราโปรดสรรเสริญพระเจ้าผู้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปจากเราพระองค์ทรงเหมือนเดิมวันนี้และจะทรงเหมือนเดิมตลอดไป ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้า ที่พระองค์คงสัตย์ซื่อ กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ฮาเลลูยาทุกวันเวลาข้าพระองค์ทั้งหลายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ ฮาเลลูยา ทุกวันเวลา ข้าสาธุการ วิญญาณและความจริง ทุกสิ่ง มอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าก้มกราบพระบาท เธอทูล พระนามด้วยความยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์รวมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพระกันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์รวมกันชั่วนิจนิรันดร์ ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ฮาเลลูยาทุกวันเวลา ทุกวันเวลาข้าสาธุการ ด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่ง มอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าก้มกราบพระบาท เธอทูล ด้วยความยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์รวมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราประกาศชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์รวมกันชั่วนิจนิรันดร์ ให้เราประกาศชื่นชมในวันยินดีฮาเลลูยาพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าลูกทั้งหลายขอสรรเสริญพระองค์ ร้องสรรเสริญชื่นชมยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์ พระคุณอนันต์ของพระองค์ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และจะขอชื่นชมในความล้ำลึกของพระองค์พระเจ้าค่ะ สรรเสริญยกย่องพระองค์พระเจ้าค่ะด้วยชีวิตด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทั้งหลายมีอยู่ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ อีกครั้งหนึ่งพี่น้องให้เราชื่นชมยินดีให้เราสรรเสริญ ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์รวมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราประกาศชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์รวมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราประกาศชื่นชมในวันยินดี ขอกับพระเจ้าขอความรัก ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นหลาย ฮาเลลูยา ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิต เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นกำลัง เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเพื่อข้าจะสรรเสริญ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิต เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าเพราะทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าเพราะทรงเป็นพระ เจ้า ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์เจ้าข้า เวลานี้ลูกทั้งหลายนมัสการด้วยกัน อธิษฐานกับพระองค์เวลานี้ ขอให้พี่น้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งกับพระเจ้าในการอธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระองค์ เหมือนในบทเพลงที่บอกว่าเราสรรเสริญพระเจ้า ด้วยจิตใจ จิตวิญญาณและกำลังของเรา แต่เราคิดว่าหลายครั้งในชีวิตประจำวันของเราเราได้ให้กับพระเจ้าทุกสิ่งเหมือนเราที่เราร้องเพลงไหม หากเรายังไม่ได้มอบให้กับพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราร้องเพลง ให้เราอธิษฐานขอการ ทรงช่วยของพระองค์ เพราะด้วยกำลังของเราเราไม่สามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เลยพี่น้อง แต่พระวจนะคำก็บอกว่าโดยพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ และพระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระวจนะคำของพระเจ้าตอนหนึ่งได้พูดไว้ว่า แต่ส่วนข้าพระองค์ ที่จะเข้าใกล้พระเจ้านั้นดี ข้าพระองค์ได้ให้พระเจ้าองค์เจ้านาย ผู้เป็นที่ลี้ลับทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้เล่าถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ แม้วันเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระราชกิจของพระองค์เราจะกล่าวขานไปตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเรา เราร้องบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ตอบสนองต่อความรักของพระองค์
วันเวลา ที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอา จะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังและทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว เราอยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พี่น้องเราสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระทรงสมควร สมควร สรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรกันหนึ่ง พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แส นดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญเพราะพระองค์แสนดี เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญเพราะพระองค์แสนดี เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระเจ้าข้าไม่ใช่เพราะความดีของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่เพราะว่าพระองค์แสนดี พระองค์จึงแสนดีและก็ทรง อวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ปรารถนาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแสนดีในพระองค์เช่นเดียวกัน โดยการดำเนินชีวิตแต่ละวัน อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์อธิษฐานกับพระองค์อ่านพระคัมภีร์ของพระองค์ทุกๆวัน เพื่อที่ลูกทั้งหลายจะใกล้ชิดกับพระองค์และซาบซึ้งในความรักของพระองค์ ตลอดไป ขอพระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์ อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญพี่น้องนั่งลงได้ครับ